จิรายุจี้บิ๊กตู่ปลดธนกรหลังทำหน้าที่รัฐมนตรีไม่สมภาษีประชาชน วันที่ 26 ธันวาคม 2565 นายจิรายุห่วงทรัพย์ สสกทมพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงนายธนกรวังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ออกมาทำหน้าที่โฆษกส่วนตัวเป็นวอลเปเปอร์ให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีในการตอบโต้ทางการเมืองว่า ตนเห็นว่าเมื่อหีบทองหล่นใส่จนเท้าบวมแล้ว ก็ควรจะทำงานให้สมกับภาษีที่ประชาชนจ่ายให้ไป เป็นถึงเสนาบดีอยากให้รู้ว่างานที่ทำในตำแหน่งรัฐมนตรีมีอะไรที่เป็นคุณประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนบ้าง นอกเหนือจากทำหน้าที่วอลเปเปอร์และโทรโข่งให้พลเอกประยุทธ์ ในการตอบโต้ปชดะรายวันให้พรรคการเมือง นายจิรายุกล่าวว่า วันนี้ยิ่งพลเอกประยุทธ์ปล่อยให้รัฐมนตรีมาทำหน้าที่เหมือนกับโฆษกส่วนตัว ยิ่งทำให้เห็นว่ารัฐบาลชุดนี้เสื่อม บริหารมาจากครบ 4 ปีรวมทั้งแพ็ค 8 ปี จะขอต่ออีก 2 ปี วันนี้สภาพสังคมการเมืองและเศรษฐกิจดิ่งเหวลงทุกด้าน ไม่มีอะไรที่จะพัฒนาหรือดีขึ้นใช่หรือไม่ ถึงขนาดต้องตั้งโทรโข่งมาเป็นถึงรัฐมนตรี นายจิรายุกล่าวต่อว่า อยากฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีว่า หากวันนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกทำได้เพียงแค่นี้ ยิ่งทำให้คนไทยมีโอกาสหน้าใสกระเป๋าเงินเต็มถัง กระเป๋าตังตุงเงินลิบหลี่ลงทุกนาที ทางนี้ขอให้ประชาชนเลือกพรรคเพื่อไทยให้เต็มเหนียว เพียงแค่นี้ก็จะทำให้ประเทศฟื้นจากเศรษฐกิจย่ำแย่มานานกว่าทศวรรษ ดีกว่ามานั่งดูข่าวเสนาบดีโต้ข่าวการเมืองเอาใจนาย และขอให้ปรับคณะรัฐมนตรีอีกรอบ ให้นายธนากรไปเป็นเพียงแค่โฆษกส่วนตัวหรือวอลเปเปอร์นายกรัฐมนตรีเหมือนก่อนหน้านี้จะดีกว่า จะได้ปชดะตอบโต้ทางการเมืองโดยไม่ถูกประชาชนครหาว่าเป็นถึงรัฐมนตรี กินเงินเดือนภาษีประชาชน แทนที่จะบอกว่าจะแก้ไขปัญหาหรือทำงานในตำแหน่งหน้าที่ที่ได้รับอย่างไร กลับกลายเป็นตอบโต้ทำสงครามน้ำลายกับฝ่ายค้านรายวัน ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ